ดีต้อนรับกลับมาที่ Guru Vehicle Thailand ช่องที่คุณไว้ใจได้สำหรับเรื่องราวยานพาหนะทุกประเภท วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนว เน็กเก็ตสปอร์ต ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาด นั่นก็คือ Yamaha MT Series ซีรีส์นี้มีชื่อเสียงจากดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะที่เร้าใจและการใช้งานที่ลงตัวในชีวิตประจำวันทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบของผู้ขับขี่ทั่วโลก และกำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทยเช่นกัน เริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์ยามาฮ่าเรียก MT Series ว่า The Dark Side of Japan หรือด้านมืดของญี่ปุ่นซึ่งพอได้เห็นก็คงเข้าใจทันทีตัวรถมาในสไตล์ Streetfighter ที่ดุดัน เส้นสายคมชัดไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและท่าทางที่บอกชัดเจนถึงความแรง แม้จอดอยู่เฉยๆ ก็ดูโดดเด่นถังน้ำมันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและเชื่อมต่อกับท้ายสั้นที่กระชับ เป็นรูปร่างที่ทรงพลังและทันสมัย แฮนด์บาร์กว้างเบาะนั่งตรงและเฟรมเปลือยยิ่งขับเน้นเอกลักษณ์ความเป็น เน็กเก็ตไบค์ สไตล์สปอร์ต ในด้านฟีเจอร์สำคัญ MT Series จัดเต็มทั้งความแรงและความสะดวกสบาย โดยในแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็น MT ศูนย์สาม MT ศูนย์เจ็ด หรือ MT ศูนย์เก้า จะมาพร้อมระบบไฟเลดรอบคันหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบเฟรมที่มีน้ำหนักเบาและระบบกันสะเทือนที่พัฒนาโดยยามาฮ่าให้ความคล่องตัวสูงทั้งในการขับขี่ในเมืองและบนถนนใหญ่ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ บี เอส เพื่อความปลอดภัยรวมถึง Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และลดโอกาสล้อหลังล็อกเมื่อเชนเกียร์ลงแรงๆ เป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นมิตรกับผู้ขับและความเร้าใจที่ตอบโจทย์สายสปอร์ตได้ดีมาก แม้ว่ามอเตอร์ไซค์จะไม่มีห้องโดยสารแบบรถยนต์ แต่ยามาฮ่าก็ให้ความสำคัญกับตำแหน่งการขับขี่ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลกระทัดรัดแต่ครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางเกียร์และระดับน้ำมันเชื้อเพลิงสวิตช์ที่แฮนด์ใช้งานง่ายไม่ทำให้ผู้ขับวอกแวกเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสไตล์สปอร์ตแต่ยังมีความสบายพอสมควรสำหรับการขี่ทางไกล ส่วนเบาะซ้อนท้ายจะเล็กกระทัดรัด โดยยามาฮ่าเน้นชัดเจนว่าประสบการณ์ของผู้ขับคือหัวใจหลัก สมรรถนะคือจุดเด่นที่สุดของ MT Series แต่ละรุ่นให้อารมณ์แตกต่างกัน MT ศูนย์สาม มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นหรือคนที่ต้องการรถขี่ง่ายในเมือง MT ศูนย์เจ็ด ใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงที่มีแรงบิดจัดในรอบกลาง ทำให้สนุกทั้งในเมืองและบนถนนคดเคี้ยว ส่วน MT ศูนย์เก้า ใช้เครื่องยนต์ สาม สูบที่ให้การเร่งที่เร้าใจและเสียงที่สะกดทุกสายตา ตัวรถใช้เฟรมที่เบาควบคุมง่ายระบบกันสะเทือนและเบรกได้รับการออกแบบมาเพื่อความมั่นใจทุกการเข้าโค้ง การตอบสนองคันเร่งก็ฉับไวเติมเต็มความรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่บิดคันเร่ง สิ่งที่ทำให้ MT Series โดดเด่นคือการที่สามารถตอบโจทย์ผู้ขับขี่ได้หลายระดับ ผู้เริ่มต้นจะรู้สึกว่ารุ่น MT ศูนย์สาม ขี่ง่ายและควบคุมได้สบายผู้ที่มีประสบการณ์ระดับกลางจะชื่นชอบ MT ศูนย์เจ็ด ที่ลงตัวทั้งความแรงและความประหยัด ส่วนผู้ที่ชำนาญแล้วว่าจะหลงใหล MT ศูนย์เก้า หรือแม้แต่รุ่นเรือธง MT สิบ ที่มอบพลังมหาศาลพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ของตระกูลนี้ยังมีความต่อเนื่อง ทำให้ไม่ว่าคุณจะเลือกคันไหนก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MT อย่างแท้จริง อีกหนึ่งจุดขายคือความทนทานและการดูแลหลังการขายยามาฮ่ามีชื่อเสียงในเรื่องเครื่องยนต์ที่ทนและใช้งานได้นาน MT Series ก็ได้รับการสืบทอดความแข็งแกร่งนี้มา การบำรุงรักษาทำได้ง่ายอะไหล่หาง่าย และมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ เจ้าของรถจึงมั่นใจได้อีกทั้งยามาฮ่ายังออกรุ่นพิเศษและสีใหม่ๆทุกปีเพื่อให้รถดูสดใหม่และทันสมัยเสมอ โดยสรุป Yamaha MT Series ไม่ใช่แค่เรื่องของความแรงหรือดีไซน์โดดเด่นเท่านั้น แต่เป็นการสร้างความรู้สึกที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ขับและตัวรถอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่ดุดันฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์และสมรรถนะที่สนุกเร้าใจซีรีส์นี้ จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและผู้ที่มองหาความตื่นเต้นในวันหยุด และนี่ก็คือการรีวิว Yamaha MT Series จาก Guru Vehicle Thailand หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์แนว Naked Sport ที่มีทั้งคาแรคเตอร์และความสามารถครบถ้วน MT Series คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดติดตามเพื่อรอชมรีวิวเชิงลึกและประสบการณ์การขี่จริงที่จะมีมาให้ชมเร็วๆนี้ที่นี่เท่านั้น Guru Vehicle Thailand